ของมาครบปะเนี่ย
อืม
ซื้อมาแล้ว
ไปซื้อของ
ปากอะ
ซื้อมาแล้วขนมไงเนี่ยเยอะเลยไม่รู้ทำไมต้องสั่งอะไรเยอะขนาดนี้เอาถือก่อน
ครบแน่ใจนะ
อือหือครบหรือล้นอะ
เออครบ
ดูเยอะเยอะ
ซื้ออะไรเยอะแยะ
ก็เยอะไงเอาใครสั่งเนี่ยแป๊บนึงตกแล้วเนี่ย
เยอะอะไรเยอะแยะ
อืม
อ่ะถือไปก่อน นี่มีเสื้อด้วยเอาเสื้อไปด้วย
เยอะเนาะ
เอามามามา
พอเพียงอะรู้จักไหม
อืมแป๊บ
มาให้หมดนั่นแหละมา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  มาเลยมา
ยัง พอพอพอไปไปเข้าไปเดี๋ยวที่เหลือถือเอง
อืมเป็นไงไล่ด้วย
ถือเองเดี๋ยวไปเข้าไป
เหมือนห่วงรถอะ
นะหมดนะแน่ใจนะ
เข้าไปเลยหมดเออเออเดี๋ยวเคลียร์เองไป
จะว่าไปก็ใส่ได้เยอะนะ เพราะอะไรอะ
เพราะว่า ใต้เบาะกว้างใส่ของได้เยอะ ตัวเบาะเปิดได้สูง หยิบของได้ง่าย และยังมีช่องเก็บของด้านหน้าพร้อมที่ชาร์จไฟสำรอง
โฆษณาปะเนี่ย
ใช่จ้ะ
รถอะไรอ่ะ
All New Honda forza สามห้าศูนย์
ใส่ของได้เยอะ
ใส่
รู้แล้ว โลโก้ มา โล่งทำไมอ่ะ ใส่ให้เต็มไปเลย Honda forza สามห้าศูนย์